หนุ่มชลบุรีเลิศมะ
ก็นั่งอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเค
ดีไม่ดีให้คนอื่นพูด
ไม่ต้องให้คนอื่นพูดพูดเองเพราะคนอื่นไม่พูด
มันหอมมากอืมอร่อยมากครับทุกอย่างสดหมดเลยอ่ะ
ใช่เพราะร้านนี้ไม่รับโอนเลยทุกอย่างสดหมดต้องจ่ายเงินสดเพราะว่า
พาฉันไปเกาะลอยพาไปทำอะไรอ่ะทำไมที่นั่นมีอะไรอ่ะ
อ่ะพูด ที่นั่นมีวัดมีเทพทันใจเจ้าแม่กวนอิม
แต่ถ้าเราเราจะมูอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปถึงเกาะลอยไหมไปไหนเราคือต้องพกแบบสิ่งของที่เรานับถือติดตัวอย่างที่แบบ item ที่ฉันใส่บ่อยเลยอย่างที่ใส่มาวันนี้เลยนะคะนี่สร้อยคอนะคะก็คือ The Lord Ganesha Necklace นั่นเอง
ไปดูบอล
ฮะไปดูบอลอะไรบอลสครับ
บอลเชิญยิ้ม
วันนี้คือมาเชียร์ทีมอะไร
พูดพูดได้เหรอคะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้มาดูบอลค่ะคือหนูมาดูผู้ชายผู้ชาย
ล็อกล็อก
สวัสดีครับผมภูมิศิรวิทย์ครับ หนุ่มหน้ามนจากจังหวัดชลบุรีครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ภูมิมาเปิดคลิปเพราะวันนี้ครับภูมิจะพาพี่เจนไปเที่ยวชลบุรีครับยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าพี่เจนเนี่ยจะไปเที่ยวชลบุรีในแบบที่พี่เจนไม่เคยเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะอึ้งแค่ไหนหรือมันจะเซอร์ไพรส์ยังไงเดี๋ยวเราไปตามดูกันครับ
เย้ฮัลโหล ไปจ้ะชลบุรีใช่ปะ
ชลบุรี
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนอยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนปัดโทปัดโทคิดถึงหนุ่มชน
เฮ้ย
ไปจ้ะ ไปจ้าชลบุรีชลบุรีอุ๊ยไปชลบุรีมารอบที่ร้อยแล้วมั้ง
ใช่เหรอแล้วปกติไปชลบุรีไปทำอะไรเที่ยวไหน
อืม ซื้อข้าวหลามแล้วก็กลับอะไรอย่างงี้
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านก็ได้สั่งแก๊ป
<laughs>
สั่งแอปพลิเคชันเอาก็ได้
ไปชลบุรีคราวนี้เลิศวันนี้เดี๋ยวให้พี่ภูมิพาไปเที่ยวชลบุรีนะจ้าเหมือนเดิมเลยหนุ่มชลบุรีเลิศมะ
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ นี่
โอเค
โอเค
ดีไม่ดีให้คนอื่นพูด
ไม่ต้องให้คนอื่นพูดพูดเองเพราะคนอื่นไม่พูด
<laughs> ปกติตอนตอนนี้คือพี่ภูมิทำอะไรอยู่
ขับรถไง
<laughs> ยีจัดอยากตกรถปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงอาชีพการงานมึงอะ
อ่าที่ทำงานเป็นเซลล์อยู่ฝ่ายขายตอนนี้
ฝ่ายขายขายของเงี้ยหรอ
ขายตัวเฮ้ย
เหมาวันนี้พี่เหมาเลยสองวันติดไม่ใช่ขายอะไรอะ
ขายเป็นพวกเครื่องมือวัด
ขายเครื่องมือวัดก็คือพวกแบบบาตรจีวร
เอ่อสังฆทาน
สังฆทาน
ที่กวดน้ำอะไร
<laughs> ไม่ใช่เครื่องมือวัดเกี่ยวกับอะไรนะ
วัด วัดสัญญาณไฟฟ้า
เดี๋ยวเราให้หนุ่มลาดกระบังพาไปเที่ยวชลบุรี
เพราะว่าพื้นเพนั้นเป็นคนชลบุรีด้วยอยู่แล้ว
เออ
อันนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินข้าว
อุ้ยมันก็ต้องไปร้านยำป้า
ร้านยำมันแมสไปแล้วเรามากี่ครั้งก็ไปร้านยำไปร้าน local บ้างดิ
มันยังไงมันคือร้านอะไรอ่ะ
มันเป็นร้านแบบร้านอาหารทะเล
มันชื่อว่าอะไรร้านอะไร
ชื่อร้านว่าป้าอ่อนซอยกวนเอ
ป้าอ่อน
อป้าอ่อนซอยกวน
แล้วภูมิอ่อนไหมจ๊ะ
ไม่อ่อนครับ
เออ
แต่อ่อนแต่อ่อนบ้างเวลากินเหล้าครับไม่ค่อยไม่ค่อยชูเท่าไหร่ หัวตก
<laughs> อะไร
หัวนี่ไงคอตกเมาไงเมาแล้วคอตก
อ๋อ อันป้าอ่อนมีอะไรเด็ดบ้างอ่ะ
ดอกไม้ใบไม้ อยากเด็ดวะ
อีสัตว์โอเครับรองไปถึงก็คือยังไงไม่มีใบไม้สักใบ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันเด็ดมากเอ้ย
โอ้
ไม่อ้าไปเดี๋ยวเราไปกินป้าอ่อนซอยกวนร้านที่ภูมิแนะนำกันนะจ๊ะไป
ป้าอ่อนเออป้าอ่อนก่อกวน
นี่นี่ป้าอ่อนอยู่ตรงนี้ นี่นี่เฮ้ยมึงได้กลิ่นหอมเลยอ่ะไม่รู้ว่ามาจากร้านป้าอ่อนหรือหมูสะเต๊ะข้างหลัง
<laughs>
ตอนนี้ก็คือ
มาแล้ว
นั่งรอคิวก็เดี๋ยวสั่งอาหารซึ่งให้ภูมิเป็นคนสั่งเพราะว่าพามา
ได้ สบายมาก
มีเมนูอะไรบ้างที่แบบที่เราควรสั่ง
แล้วก็มี
แกงส้มแป๊ะซะมะระผัดไข่ขาไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋น มัสมั่นผัดหมี่
แกงกะหรี่โป๊แตกหยอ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 ก จริงๆมันก็จะเป็นพวกกะเพราพวกกระเทียมนี่กับข้าวก็ได้ราข้าวก็ได้
อีสัตว์ อืม เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะจ๊ะว่าเมนูอาหารที่เราสั่งก็คือมีอะไรบ้างแล้วรสชาติมันจะทำให้ลืม After ยำไปเลยไหมเออรอดูจ้า
เออ
มาแล้วจ้าเมนูแรกอืม
อย่าเอียงเยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน
ปลาเห็ดโคนทอดน้ำปลาเมนูสอง
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> มาเริ่มเลยไม่ต้องรอให้ครบนะจ๊ะ
ได้เลย เออชิมกันเลย ก็จะจิ้ม
อืม มันหอมมากอืม อร่อยมากครับอันนี้อะไรคะ
กระเทียม
อืม
กุ้งก้างหอยเชลล์กระเทียม
นี่
มือสั่นเพราะตื่นเต้นเหรอ
<laughs> อยู่แล้ว
<laughs>
ทุกอย่างสดหมดเลยอ่ะ
ใช่เพราะร้านนี้ไม่รับโอนเลยทุกอย่างสดหมดต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
อืมอืมอืมถูกนะคะเฮียคือรับเงินสดอย่างเดียวไม่รับโอน มาจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าอิ่มหมี่พี่มันเป็นไง
ก็เรียกได้ว่าอร่อยทุกอย่าง
อุ้ย
แนะนำดีกว่ามาแล้วควรจะต้องสั่งเออหลังจากกินวันนี้ไปหนึ่งเมนูที่
เออ วันนี้ก็คือปลาเห็ดโคนทอดน้ำปลาคือที่สุด number one มาก
เฮียเขาเดินมากระซิบด้วยว่าหม่อมหลวงอิงมานี่สั่งที่สามจานเลยนะ
อิงวรุณธร
ไม่ใช่ หม่อมหลวงอิงพาสัน
ใช่ปะ ปลาอ่อนนะคะมาปุ๊บโอเค ปะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันจ้ะโอเคไป happy อิ่มแล้วจ้า
อ่า
เลิศเลิศเลิศตบมือให้เจอ่อนเออป้าอ่อนเหรอ
เฮ้ยเจ๊ไหนอะป้า
ป้าอ่อนซอยกวนนะโอเค
ปกติกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่าเที่ยวไหนบ้างในชลบุรีเนี่ยลองบอกซิ
อืม ไปเที่ยวไหนชลบุรีเหรอถ้ามากินไม่กินร้านยำเสร็จก็ไงก็ต้องไปเล่นทะเลปะนั่งริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปไหนอีกไหมนอกจากริมทะเล
ไปเกาะล้าน
อ๋อไปเกาะล้านอ๋อไปเกาะล้านเหรอ
ห้ามไปเกาะล้าน yes จะมาอุ้ยจะพาฉันไปเกาะล้านเหรอ
อ่าเดี๋ยวพาไปเกาะเหมือนกัน
เกาะล้าน
เกาะลอย
เกาะลอยเกาะลอยคืออะไรอ่ะเกาะลอยคือนี่เหรอไอตัวจระเข้ในเจ้าขุนทองเหรอ
นั่นมันขอนลอย การ์ตูนโอ้โหบ่งบอกอายุบ่งบอกยุคสมัยจัด
เออก็โตแบบเจ้าขุนทองป้า
เกาะลอยที่มันแต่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 
<laughs> นั่นมันบัวลอยป้า
เกาะลอยเนี่ยมันเป็นที่เที่ยวของอำเภอศรีราชาจริงๆที่นั่นก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแต่ว่าที่จะพาไปเนี่ย
พาฉันไปเกาะลอยพาไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็เพราะว่าเห็นว่าพี่เจนเนี่ยเป็นทางมู
อ่า
สายมูอยู่แล้ว
ทำไมที่นั่นมีอะไรอ่ะ
ที่นั่นมีวัดมีเหมือนเห็นว่าเขาเรียกว่ามีเทพทันใจ
อ่า
มีเจ้าแม่กวนอิม
มึงแต่ถ้าเราเราจะมูอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปถึงเกาะลอยไหมเพราะว่าอะไรเหมือนเหมือนปกติฉันน่ะจะมูใช่ป่ะแล้วคือฉันจะแบบชอบพกของติดตัวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็คือเหมือนกันจาไปไหนเราคือต้องพกแบบสิ่งของที่เรานับถือติดตัวนี่อย่างที่ฉันนับถือเลยนะคะก็คือองค์พระพิฆเนศเนาะอย่างที่แบบ item ที่ฉันใส่บ่อยเลยเหมาะสำหรับสายมูนะคะแนะนำเลยก็คือ The Lord Ganesha Series นั่นเองคอลเลคชันพระพิฆเนศของทาง Harman Stone นะคะเลิศมากซึ่งอย่างที่รู้ใช่ไหมครับว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งปัญญาแล้วก็เทพแห่งการเริ่มต้นสู่ความสำเร็จเหมาะมากสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อย่างที่ใส่มาวันนี้เลยนะคะนี่ นี่สร้อยคอนะคะก็คือ The Lord Ganesha Necklace นั่นเองเป็นสร้อยคอพระพิฆเนศที่มาพร้อมอักขระโอมที่จะช่วยแบบคุ้มครองแล้วก็ช่วยปัดเป่าอุปสรรคโชคดีมีชัยแล้วก็มั่งคั่งดังปรารถนานั่นเองและก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะใครที่อยากจะขอแบบเฉพาะเรื่องอย่างเช่นฉันเนี่ยอยากมีแฟนไง ไปแล้วก็เลยขอยังไงขอเรื่องความรักนะคะเขาจะมีนี่เลยตัวนี้เลยนะคะนี่น่ารักมากอันนี้คือเดอะมงคลกเนชาสี pearl จะเป็นแบบสร้อยข้อมือที่ทำมาจากไข่มุกแท้มาพร้อม charm พระพิฆเนศและก็อักขระโอมที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องของความรักให้พบเจอกับแบบโอกาสใหม่ๆนำไปสู่ความมั่งคั่งและก็ร่ำรวยอีกด้วยลดที่สุดนี่น่ารักมากเลยนะคือวัสดุเขาเนี่ยจะทำมาจากเงินแท้มีทั้งแบบชุบทองคำขาวชุบทองฉันบอกเลยว่าปังปังปังแต่เขาไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะจ๊ะเขาจะมีแบบอื่นอีกเรื่องอื่นอีก
อ๋อแล้วถ้าอย่างภูมิอยากมูบ้างอะ
ก็เลยไปจากใครสนใจที่จะบูชาแบบเจนนี่นะคะก็เข้าไปได้เลยที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะใต้โพสต์นี้นะคะกดเข้าไปเลยรับรองเลิศอีกอย่างทางแบรนด์เขาจะมีบทสวดบูชาพระพิฆเนศให้แบบสวดบูชาด้วยตัวเองไปด้วยนะคะ
ตัวแม่สายมูพูดขนาดนี้นะ
อืม
น่าสนใจน่าสนใจ
เลิศอ่ะปะ
อ่ะ
ไปนี่เหรอเกาะลอยเหรอ
นี่ตรงนี้แล้วก็มีวัดเกาะลอยอยู่ด้านบนตรงนี้เกาะลอยฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
ต้องย้อนหลังย้อนความหลังหน่อยละกันเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบท่องเที่ยวในอำเภอศรีราชา
อ่า
แล้วโดยความที่ภูมิเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็มาเที่ยวที่นี่
เออมาทำอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขามีให้อาหารเต่าเอาตัก
อุ้ยจริงเหรอ
ตักปลาหมึกสดๆให้เลย
แบบตักเข้าปากเลยเหรอ
เออเข้าปากเลย
ปากเต่า
ปากผมปากผมปากผมเฮ้ย แต่ว่ามันมีเมื่อก่อนอ่ะเขาปิดปรับปรุงทางเข้าที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่เป็นสะพานอ่ะปิดประมาณแบบสองปีได้อ่ะ
อ่า อ่า ปรับปรุงสองปีเลยเหรอ
สะพานมันชำรุดไง
แต่ตอนนี้คือข้างในมันยังเหมือนเดิมเหมือนตอนที่มึงเด็กๆเหรอ
เหมือนค่อนข้างเหมือนมีความเปลี่ยนแปลงก็ดู modern ขึ้นที่พักที่อะไรตรงสวนสาธารณะก็ดูดีขึ้นแต่ยังไงเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเต่ายังอยู่ไหมไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้นเขาซ่อมสะพานเขาเอาเต่าออกไปอ่ะไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมต้องมาดูกันก่อนนู้น
ไหนอะตรงไหนอะ
เป็นท่า
สามแปดหรอให้ปล่อยหรือเราให้อาหารเต่าอ่ะก็คือเขาอะย้ายเต่า
ย้ายเต่าออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเพราะว่า
เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเขาย้ายเต่าออกไป
ไม่ใช่
นานไป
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 เมื่อไม่กี่ปีนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำใหม่แล้วคือเดี๋ยวค่อยเอาเต่ากลับมาตอนนี้ก็คือไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดินทำบุญอะไรกันสักนิดสักหน่อยนะจ๊ะเย้
เออ เราจะเสร็จจากเกาะลอยละพี่เจนจำได้ปะว่าภูมิบอกว่าเดี๋ยวภูมิจะพาไปเซอร์ไพรส์ที่สุดท้ายอีกที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
ไปว้าวอีกที่หนึ่งจำได้นะ
อืม
รอแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ทำไรอ่ะ
เรียบร้อยละ ไปดูบอล
ฮะไปดูบอลอะไรบอลสครับ
บอลเชิญยิ้ม <laughs> บอลจริงๆเนี่ยชลบุรี เอฟ ซี เฮ
เอ้ยเคยได้ยินชลบุรี เอฟ ซี เฮเฮดังนะ
สโมสรเหรอ
ไม่ใช่ ที่มึงตะโกนที่มึงตะโกนที่มึงตะโกนเมื่อกี้อะชลบุรี เอฟ ซี เฮเฮ
อ่ะลองคิดดูทุกคนคิดว่าคนอย่างพี่เจนมาชลบุรีจะไปดูบอลไหม
แป๊บนึงแต่มึงพากูไปดูบอลหนอ
อ้าวเผื่อเรามีแฟนเป็นนักบอลนะ
สาธุ
หรือถ้าวันหนึ่งเราแบบมีแฟนที่เขาบ้าฟุตบอลน่ะเราจะได้คุยกับเขารู้เรื่องไปฮะ
สาธุ อุ้ย ยังไงถึงแล้วหรอ
เออ
ชาวชลบุรี
เออถึงหนามแล้วถึงห่นามแล้วถึงหนามแล้ว
นี มามาดูบอลมันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหรอ
เตรียมเสียงมาแหกปากอย่างเดียวพอ
หรอ
ไม่แหกปากก็ด่ากรรมการนะเตรียมไว้แค่นี้พอเสียง
ก็ <laughs> นี่อะไรอ่ะเสียง
นี่ใกล้จะได้ลงสนามแล้วเสียงเตรียมเรียกนักเตะลงสนามแล้ว
ลงสนามคือ
เอ้าไอ้เหี้ยลืมอะไรรู้ปะ ลืมตั๋วลืมตั๋ว
ลืมตั๋ว
ไว้ที่รถรถ
งงมากตื่นเต้นนะบรรยากาศมันตื่นเต้นเหมือนกันนะกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะคะในสนามบรรยากาศมันจะยังไงทำไมพวกผู้ชายมันถึงสนุกกันจังเลยรอดูเธอฉันเจอแฟนคลับผู้หญิงสองคนแล้วก็คือมาดูบอลฉันตกใจมากเธอเธอมาดูบอลด้วยหรอ
ค่ะ
ค่ะ
คือปกมามาดูเป็นเป็นปกติปะ
ไม่ไม่ไม่ได้มาดูบ่อยนะคะแบบนานๆทีมาทีค่ะ
หรอ วันนี้คือมาเชียร์ทีมอะไร
พูดพูดได้เหรอคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้มาดูบอลค่ะคือหนูมาดูผู้ชายดูผู้ชาย
มึงคือเลิศที่สุดมาดูผู้ชายคือมาดูอะไรอ่ะนักบอลเหรอหรือว่าหรือว่าผู้ชายที่มาดูบอลเรามาดูเขา
เออ เออ
หนูดูสตาฟ
อุ้ยแรงมากมึงมาดูสตาฟเหรอ
มันเล็งไว้หนึ่งคน
คนเลิศอ่ะสตาฟชื่ออะไรอ่ะบอกได้ไหมไม่ได้
ยังไม่รู้ชื่อเลย
เออเอาเหรอไม่รู้ชื่อด้วยชอบมามากี่ครั้งแล้ว
ติดตามก็คือมาครั้งแรกแล้วก็มาดูเขาเลย
ครั้งแรก
แล้วไม่แล้วประหนึ่งแล้วไปเจอสตาฟคนนั้นได้ไงอ่ะ
ก็มาเจอมา
เขาเดินมาแล้วมันก็บอกว่าชอบคนนี้
ใช่
แล้วก็เขาบอกว่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงไปขอเบอร์
ใช่
พวกมึงแรงมากที่สุด I love เลิศเจอกันข้างในนะ
ได้ค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปเอาตั๋วฟุตบอลมาแล้วก็คือเดี๋ยวเข้าข้างในแล้วซึ่งมีการตรวจมีการตรวจอะไรทุกอย่างพร้อมนะคะโอเค
บ๊ายบาย
นี่เขามีมาตรการห้ามเอาขวดน้ำขึ้นเพราะกันเดี๋ยวจะปาขวดน้ำลงสนามนะ
เออโอเคเหรอ
ใช่
จริงปะ
ใช่ไปดูกันดีกว่าครับว่า
โอเค
บรรยากาศเกมจะเป็นยังไง
โอเค
ไป และลุ้น อุ้ย เริ่มสนุกยัง
สนุกสนุกแล้ว
สนุกเพราะฟุตบอลเหรอ
เพราะว่ากองเชียร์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 คือเลิศมาก
Twenty minutes later.
เอ้ย นี่คือกำลังจะหมดครึ่งแรกแล้วเหรอ
ครึ่งแรกใช่ใช่เร็วปะ
เร็วมากทำไมผ่านไปเร็วขนาดนี้ แล้วไม่มีเพื่อนอยู่เลยอ่ะมันยังไงอ่ะมันถ้ามีเพื่อนขึ้นไปด้วยอืม
มัน เออ
อืม
สนุกกว่าปะเนี่ย
มัน เออมันลุ้นแล้วอ่ะมันแบบเฮ้ยโดนสวนแล้วเนี่ยอืม ไม่ใช่อ่ะ
เออ
เออมันล้มเองปะ ใช่ไหม
เออ เป็นนักบอลซะเปล่าล้มง่าย
เซ็ต
โอ้ ไม่เป็นไรเวลายังมีอยู่
โอเค เกือบหมดเวลาแล้วเมื่อกี้ตีเสมอได้ ชลบุรี
นะจบ
ไอ้เหี้ยสนุกสัตว์
<laughs> บอลจบด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อืม ตื่นเต้นน่ะไอ้เหี้ย
ไงอ่ะ สนุกไหมการมาดูบอลครั้งแรก
อืม
ในสนามสดๆเลย
อืมสนุกกว่าแบบกว่าดูผ่านทีวีอ่ะอีเหี้ยมันสนุกมึงกองเชียร์คือเลิศมาก
<laughs>
เฮียมาปุ๊บอ่ะมันจะได้ความบรรยากาศความร่วมอ่ะ
เออ
บรรยากาศร่วมที่แบบกองเชียร์ข้างๆแบบตะโกนแบบโอ๊ยเอาดิเอาดิแล้วจังหวะที่แบบ
เออ
ทำลูกได้หรือว่าอะไรถึงแม้ว่าจะพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบตบมือตบมือแบบเออคือแบบ
ให้กำลังใจ
หูแบบเราไม่เห็นผ่านผ่านการถ่ายทอดสดอ่ะ สนุกสัตว์ตื่นเต้นใช่ไหมเลยอีเหี้ยใครที่ไม่เคยดูบอลลองลองมาดูอย่างน้อยเราก็ได้เห็นคนหน้าตาดีนักฟุตบอลหน้าตาดีเอออะไรอย่างเงี้ยสตาฟหน้าตาดีเออมันก็แบบ
เออ เอ อ โดนแผลแล้วบอล
ถึงโรงแรมกำลังจะนอนแล้วนะคะกำลังจะทำบางอย่างก็เลยรู้สึกว่าอยากบอกทุกคนน่ะอยากให้ทุกคนได้รู้และอยากให้ทุกคนทำอ่ะคือแบบถามว่าเคล็ดลับการมูคืออะไรคือจะชอบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยใครจะไปคิดใช่ไหมว่า Jennie Panhan คือสวดมนต์จ้าคือจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากการที่เป็นคนชอบดูดวงใช่ไหมแล้วคือหมอดูหลายคนจะทักว่าแบบเราอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะแล้วให้ให้สวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วก็จะช่วยอะไรเงี้ยเราก็หรอเอาสิก็เริ่มเลยเริ่มจากช่วงแรกๆก็ชินบัญชรก่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายาวแล้วนะแต่หลังๆก็สวดไปเรื่อยๆก็กลายเป็นอ้าวครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก็คือกลายเป็นแบบอ้าวงงเลยอะไรเงี้ยสวดตั้งแต่แบบอิมินาอะระต่ออะระหังเอ่อมะยังพันเต ตะนะโมตะพุทธังสรณังคฉามิศีลห้าอิติปิโสพาหุงชินบัญชรแล้วก็กรวดน้ำแล้วก็สัพเพสัตตาอะไรอย่างงี้เออแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแนะนำอ่ะคือการสวดมนต์คือการที่การทำบุญโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะคือได้บุญนะสวดมนต์อ่ะแค่กรวดน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันแบบ มันดีอ่ะแล้วเราก็คือจะต่อด้วยกันแบบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยพระเอ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันเลิศมันช่วยได้ใครที่แบบไม่รู้จะมูยังไงอยากจะแบบลองมูดูก็คือแนะนำให้สวดมนต์ดูนะเออมันปังมันเลิศเนาะโอเค ไปเจนนี่ขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย เย้ ชลบุรี
เป็นยังไงว้าวว้าวว้าวไหม สามสามสถานที่ที่พาไปเออเป็นยังไง
งงมากงงมากอุ้ยแต่ไปดูบอลแล้วมันสนุกอ่ะ
เออกลายเป็นว่าสนุกกว่าแฟนบอลชลบุรีทั่วไปอีกนะ งงมากในในในการเชียร์บอลวันนี้ชอบสุดคือกองเชียร์
อืม กองเชียร์คือ number one เลยคือแบบ
เลิศมากเลิศมาก
มันมันมากอ่ะแบบ
<laughs> อารมณ์ร่วมมันเยอะอะเนาะใช่แล้วแบบว่าแค่มีเสียงนกหวีดจากกรรมการปิดหนึ่งสองปิดนี่มาแล้วอารมณ์เต็มมาแล้ว
อืม เออ เลิศอ่ะใครอยากจะมาเที่ยวชลบุรีแบบเจนนี่เนาะแบบที่โดนหลอกพาให้ไป
<laughs>
เกาะลอยที่เต่าก็ไม่มี
เต่ามีแต่อยู่สัตหีบ
นะ แล้วก็ไปดูบอลเอ้ยเปิดมิติกระเทยมากอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณภูมินะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่พาไปเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณฮามินสโตนนะคะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเจนนี่บอกเลยใครที่อยากจะปังแบบเจนนี่เนาะทางแบรนด์คารวะนะคะเขามีองค์ท่านไว้สำหรับบูชาที่บ้านด้วย
มีเป็นองค์แบบบูชาเลยเหรอ
ถูกต้อง
สุดยอด
อ่ะเจนนี่ก็นับถือองค์ท่านเหมือนกันนะคะภูมิด้วยเนาะโอเค
ใช่ครับ
อ่ะอย่าลืมไปหาซื้อหาเช่ามาบูชาได้นะคะปังจริงๆนี่เธอน่ารักมาก นี่โอเคไปแล้วล็อกๆไปแล้วนะจ๊ะกลับกรุงเทพก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันนะคะ อี พี หน้าจะทำอะไรที่ไหนพาใครมาอีกก็คือรอเลยติดตามเลยกด subscribe กด
อย่าลืม
follow กดแชร์กด notice กดต่างๆนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
นี่เธอนี่ฉันอยากจะให้ดูนี่แกะดูตรงนี้เลย นี่พระพิฆเนศองค์นี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเนาะนี่เดี๋ยวให้ดูสวยงามมากคือองค์เนี้ยจะส่งผลให้ผู้ที่สักการะเนี่ยจะสำเร็จตามปรารถนาเสมอทั้งเรื่องของการเงินการงานความรักประทานความสมบูรณ์และคุ้มครองภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆเนาะเอาออกมาให้ดูเลย นี่ ดีไซน์แบบ modern polygon นะจ๊ะนี่องค์จะเป็นสีเหลืองทองเนาะสามารถรอติดตามได้เลยนะคะตอนนี้ทางแบรนด์กำลังจะเปิดให้บูชาล็อตที่สามกันแล้วเนาะเธอถ้าไม่ปังมันจะไม่มีล็อตสองล็อตสามตามมาแต่นี้ปังมากเป็น Limited Edition นะจ๊ะวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะเวลา สิบสองจุดหนึ่งสอง นะคะ หนึ่งสองจุดหนึ่งสอง รอติดตามได้เลยนะคะทาง ไลน์ My Shop at คารวะ ดอท ที เอช นะคะนี่ อุ๊ยสวยมาก ล็อกล็อก